สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับเซลนิวนะครับหรือนิวสาย24นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับ มาพบกับ CB500X อันนี้เป็น สีแบบ limited เลยนะครับเป็นสีเขียวนะครับผม แหมสวยจริงๆวันนี้ ลูกค้านะครับจะ มารับนะครับทั้งหมด2คันเลย เป็นคู่แฝดครับปล่อยคู่แฝดครับ นี่ครับ โอ้สุด ลูกค้ามานี่เลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าเฮ้ยคันไหนของผม สุดจริง ผมว่าสีเขียวนี่ มันลงตัวกับโช้คสีทองนะครับ ดูครับ สีมัน คือสีไม่ได้ตัดกันเยอะนะครับสีมันจะผมว่ามันลงตัวนะมันเข้ากันนะครับ สีทองกับสีเขียว ได้เลยครับรุ่นนี้ ลูกค้าคนไหนนะครับสนใจนะครับก็สามารถ ทักมาสอบถามราคาแคมเปญนะครับผม พิเศษไม่พิเศษก็เนี่ยครับ ปล่อยกันกระจายเลยครับรุ่นนี้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ หรือทักมาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ที่ไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ